สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับวันนี้ช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับก็ มีหน่วยหนังกลางแปลงมาอัปเดตกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นทีมงานหน่วยนิวสายใจภาพยนตร์นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลงตั้งอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ซึ่งเบอร์โทรติดต่อนะครับก็โทรไปที่เบอร์นี้นะครับ ซึ่งหน่วยนี้ก็รับจัดฉาย งานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานแก้บนงานพิธีการต่างๆทางศาสนาของเรานะครับ ก็ โทรไปปรึกษากันได้นะครับอยากจะได้หนังใหม่หนังเก่าก็โทรกันไปที่เบอร์โทรข้างต้นที่ทางช่องเราได้ทิ้งไว้แล้วนะครับ ซึ่งหน่วย หนังกลางแปลงหน่วยนี้นะครับก็เป็นอีกหน่วยหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในเขตจันทบุรีนะครับในปี 2567 นี้ที่ยังรับงานอยู่นะครับ นั่นก็คือหน่วยนิวสายใจภาพยนตร์นะครับ สำหรับคลิปแล้วก็ภาพบางส่วนในวันนี้นะครับทางช่องก็ขอบคุณทางเจ้าของหน่วยนิวสายใจภาพยนตร์ด้วยนะครับที่ได้นำภาพมาจะทำเป็น เรื่องราวแล้วก็รวบรวมไว้ที่นี่อีกหนึ่งหน่วยของช่องของเรานะครับ หากท่านใดที่สนใจช่องของเรานะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ไว้เลยนะครับ ก็พบ กันเรื่อยๆที่นี่นะครับสำหรับหนังกลางแปลงต่างๆในประเทศไทยนะครับก็จะนำมาลงไว้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ